เครือข่ายองค์กรเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดราชบุรีนะคะออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคการเกษตรโดยเฉพาะการแก้ไขที่กระทำอยู่นั้นไม่ตรงจุดค่ะ ที่หน้าศาลากลางจังหวัดราชบุรีนายจำลองหยวกจุ้ยผู้แทนเกษตรกรอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดราชบุรีนางสิริลักษณ์สอนสิริวงศ์นายสังวานปัตตภีพร้อมด้วยตัวแทนเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดราชบุรีเข้ายื่นหนังสือต่อนายสุเทพโกมลภมรผู้ว่าราชการจังหวัดผ่านถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรและฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรพุทธศักราช 2542 และแก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช 2544 ตามแผนแม่บทกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร 5 ปีระหว่างปีพ.ศ. 2555 ถึง 2559 เครือข่ายองค์กรเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดราชบุรีได้ยื่นข้อเสนอให้รัฐบาลพิจารณา 3 ข้อโดยสรุปคือ 1. การจัดการหนี้สินเกษตรกรโดยให้รัฐบาลชำระหนี้เพื่อการเกษตรและไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ NPL ของสถาบันการเงินและนิติบุคคลแทนเกษตรกรตามมติคณะกรรมการจัดการหนี้ซึ่งรัฐบาลเป็นผู้ถือไว้ชำระหนี้แทนเกษตรกรเองตามบัญชีการชำระหนี้ที่กองทุนเสนอและให้กองทุนจัดการทำบัญชีการชำระหนี้แทนเกษตรกรส่วนข้อ 2 ก็คือการฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรให้รัฐบาลจัดสรรงบประมาณมาสนับสนุนการดำเนินการตามแผนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร 4 โครงการคือโครงการสนับสนุนการผลิตขั้นพื้นฐานโครงการรวบรวมผลผลิตโครงการแปรรูปเพื่อเพิ่มผลผลิตมูลค่าและโครงการขยายช่องทางการตลาดและข้อ 3 ขอให้รัฐบาลสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพผู้นำองค์กรการเกษตรโดยเฉพาะองค์กรเกษตรกรซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการขับเคลื่อนและฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร
แนวโน้มตลาด แนวโน้มโลกดอกเบี้ยมันก็ยัง ต้นทุนการผลิตก็สูงนะ ได้ข่าวว่ามหาวิทยาลัยรามคำแหงก็จะมีหลักสูตรปริญญาตรีชาวนาแล้วนะ ชาวนา โรงเรียนชาวนา ปริญญาตรีเอาแยกย้ายนะ ครับ